สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Like Series กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดมีซีรีส์ใหม่พร้อมดูมาแนะนำ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่จะแนะนำวันนี้ก็คือ เรื่อง Jiuliu Overlord มีชื่อไทยว่าจอมคนเหนือชนชั้นค่ะ ซึ่งก็นำแสดงโดยศิษย์พี่ใหญ่จากป่าท้อนั่นเอง ล่ายอี้ รับบทหลี่ชิงหลิว ประกบคู่กับนางเอกที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในตอนนี้เลย ไป๋ลู่ รับบทหลงอ้าวอี้ สำหรับเรื่องราวก็จะมีประมาณว่าในช่วงปลายราชวงศ์ถังณเมืองหลวงที่แสนวุ่นวาย หลี่ชิงหลิวคือคุณชายผู้แสนเฉลียวฉลาดหล่อเหลาและร่ำรวย เจ้าของหมู่บ้านทอไหม แต่มีนิสัยหยิ่งยโสและไม่ชอบถูกเนื้อต้องตัวสตรีใดๆ โชคชะตานำพาเขามาพัวพันกับนักเลงสาวผู้ถูกใส่ร้ายหลงอ้าวอี้ ทำให้ทั้งสองต้องร่วมมือกันตามหาด้ายทองคำที่หายไปกลับคืนมา แต่เรื่องราวกลับซับซ้อนวุ่นวาย หมู่บ้านทอไหมเกิดภัยพิบัติ หลี่ชิงหลิวกลับโดนประณาม และสถานะองค์ชายของเขาก็ถูกเปิดเผย เพื่อปกป้องชาวบ้านและหลงอ้าวอี้ เขาจึงตัดสินใจกลับเข้าวัง หลงอ้าวอี้ก็แอบตามเขาไปด้วย ทั้งสองพบกันอีกครั้งในวังหลวงและช่วยกันสืบหาต้นตอเรื่องราวต่างๆ แผนการชั่วร้าย ก่อกวนการค้าและก็คืนความยุติธรรมให้แก่ทุกคนค่ะ สำหรับเรื่องนี้มีทั้งหมด 48 ตอนค่ะ จะออนแอร์ในวันที่ 23 ตุลาที่จะถึงนี้ แล้วก็มีซับไทยให้ได้รับชมทางแอป WeTV แล้วก็ iQIYI ค่ะ สุดท้ายก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ